เอาละครับแปลภาษาให้ผมทีวะ เขาพูดว่าอะไรวะ นายยิงได้ห่วยมากพี่จ๊ะ <laughs> กูไม่น่าแปลเลย
ตานี้ต้องเอาจริงแล้วนะ
คุณยิงได้ห่วยมาก
ไอ้สัตว์ แปลปุ๊บจุกปั๊บ เฮ้ยมึงโผล่มาสักตีดิวะ
หืม
จะลบคำสบประมาทไอ้หนุ่มนั่นมาเร็ว
แต่ก็มาเยอะอีกพี่
มึงมาเร็วๆ
หัวสะพานพี่ วิ่งมาแล้วเซตหก
กูเอง ใครแม่งเปิดแล้ววะกูยังโล่งอยู่เลย
แล้วผมยิงเคลียร์บอทไง
ชิบหายแล้วพี่
เวลาหลังรถถัง ลุง
หน้าหินก็มีพี่
เวละกูเอง มึงดูไว้ ดูไว้มึงดูไว้มึงเห็นกูยิงยัง ฮะบักแซด
ตรงนี้
มึงเห็นกูยิงยังฮะกูเก่งขึ้นหรือยัง
<laughs>
ไหนมึงพูดดิ
เอ้า ผมยิงด้วย
นี่
ไปวะเนี่ย
เป็นยังไงกูคมหรือยัง
นี่มึงดูไว้เออมึงดูหัวแคนกูไว้
มึงดูกูไว้
เออ ไอเวนไอเวนไอเวน
มึงลบคำนั้นทิ้งเลยนะมึงชมกูเดี๋ยวนี้
ไอสัตว์ไอสัตว์